โจทย์ปัญหาการเปลี่ยนอุณหภูมิของสสาร การเปลี่ยนอุณหภูมินะครับของสสารเราจะใช้สูตรเป็น Q เท่ากับ mc delta T โดย Q แทนปริมาณความร้อนนะครับ ปริมาณความร้อน มีหน่วยเป็นแคลอรี่ M นะครับแทนมวลของสสารมีหน่วยเป็นกรัม C แทนความร้อนจำเพาะของสารนะครับ มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส หรือจูลต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับ และเดลต้า T จะแทนอุณหภูมิของสสารที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือเอาอุณหภูมิที่มากๆนะครับมาลบด้วยอุณหภูมิที่มันน้อยที่เลขมันน้อยกว่า เราก็จะได้อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปในหน่วยขององศาเซลเซียสนะครับ โจทย์ข้อที่1นะครับ ต้องให้ปริมาณความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำที่มีมวล 100 กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก 20 องศาเซลเซียสนะครับ เป็น 50 องศาเซลเซียส โดยกำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่า 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับ จากโจทย์นะครับ เราต้องการหาปริมาณความร้อนหรือก็คือ Q นะครับ เราก็ใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T นะครับ โดย Q หรือปริมาณความร้อนเรายังไม่ทราบนะครับ เราก็เว้นไว้ เท่ากับ M หรือก็คือมวล ในที่นี้มวลของน้ำก็คือ 100 กรัมนะครับ คูณกับความร้อนจำเพาะนะครับของน้ำหรือก็คือ C ก็คือ 1 นะครับ แล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปในครั้งนี้นะครับ ก็คือการเพิ่มอุณหภูมิจาก 20 ไปเป็น 50 เราก็เอา 50 นะครับ ลบ 20 เราก็จะรู้ว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปกี่องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาพอแทนค่าได้แล้วเราก็มาคิดเลขเลยนะครับ 100 คูณ 1 ก็ได้ 100 นะครับ 50 ลบ 20 ได้ 30 นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณความร้อนที่จะใช้ในการเพิ่มอุณหภูมินะครับ จาก 20 องศาเซลเซียสเนี่ยเป็น 50 องศาเซลเซียสนะครับ จะเท่ากับ 3,000 นะครับ 3,000 แคลอรี่ 3,000 แคลอรี่นะครับ ต่อมาถ้าเป็นการลดล่ะ ถ้าเป็นการลดอุณหภูมิบ้างล่ะ ถ้าสสารที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการให้อุณหภูมิมันลดลง ให้มันสูญเสียความร้อนไป มันจะเป็นอย่างไรครับ เรามาดูกัน เราก็แทนค่าเลย จากสูตรนะครับ Q เท่ากับ mc delta T Q ก็คือปริมาณความร้อนที่สูญเสียไป มันเท่าไหร่เรายังไม่รู้เว้นไว้ ต่อมา M ก็คือมวล มวลก็จะเป็น 100 กรัมนะครับ คูณกับค่าความร้อนจำเพาะก็คือ 1 แล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้คือการลดอุณหภูมิจาก 50 ให้เหลือ 20 เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ มันก็ต้องเปลี่ยนไปโดยเป็น 50 นะครับ ลบ 20 ก็จะได้ว่านะครับ ได้ว่าอุณหภูมิปริมาณความร้อนนะครับที่เสียไปเนี่ยเท่ากับ 100 คูณ 1 ก็คือ 100 นะครับ คูณกับ 50 ลบ 20 ก็คือ 30 ก็จะได้เป็นปริมาณความร้อนที่สูญเสียเท่ากับ 3,000 นะครับ 3,000 แคลอรี่ ถ้าสังเกตนะครับก็จะพบว่า ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับเราให้ปริมาณเท่ากันและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเท่ากันก็คือเพิ่ม 30 อีกอันนึงก็คือลด 30 ปริมาณความร้อนนะครับที่จะได้รับหรือสูญเสียเนี่ยในสสารชนิดเดียวกันเนี่ยจะเท่ากันนะครับก็คือ 3,000 แคลเหมือนกันเลยในน้ำนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ต้องให้ความร้อนแก่ทองกี่แคลอรี่เพื่อทำให้ทองที่มีมวลนะครับ100 กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก 20 องศาเซลเซียส เป็น 50 องศาเซลเซียสนะครับโดยกำหนดให้ความร้อนจำเพาะของทองนะครับมีค่า 0.03 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส จากสูตรนะครับ Q เท่ากับ mc delta T ปริมาณความร้อนนะครับที่เราต้องให้กับทองเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็แทนค่าไปเลย Q เท่ากับนะครับมวลของทองก็คือ 100 กรัม คูณกับความร้อนจำเพาะนะครับของทองก็คือ 0.03 นะครับ แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ 50 ลบ 20 นะครับ 50 ลบ 20 ก็จะได้ว่าปริมาณความร้อนเท่ากับ 100 คูณ 0.03 นะครับ จะได้เป็น 3 นะครับได้เป็น 3 คูณกับ 50 ลบ 20 นะครับก็ได้เป็น 30 นะครับเพราะฉะนั้น Q นะครับหรือปริมาณความร้อนจะเท่ากับ 90 แคลอรี่นะครับ 90 แคล พอเรานำข้อ 1 กับข้อ 3 มาเทียบกันนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มอุณหภูมิเหมือนกันเราจะพบว่าทองนะครับที่มีความร้อนจำเพาะนะครับน้อยกว่าของน้ำน้ำจะเป็น 1 ทองจะอยู่ที่แค่ 0.03 นะครับที่ปริมาณเท่ากันมวลนะครับ100 กรัมเท่ากันอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับเท่ากัน แต่สสารคนละตัวกันนะครับ ความร้อนที่ใช้เนี่ยปริมาณความร้อนจะไม่เท่ากัน สสารนะครับที่มีความร้อนจำเพาะน้อยนะครับที่มีความร้อนจำเพาะที่น้อยกว่าก็จะใช้ปริมาณความร้อนที่น้อยกว่านะครับในการเปลี่ยนอุณหภูมิ ต่อมาข้อที่ 4 นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ความร้อนวินาทีละ 1,000 แคลอรี่เมื่อส่งน้ำมวล 2,000 กรัมอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับเข้าไปในเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นเวลา 20 วินาทีน้ำที่ออกจากเครื่องทำน้ำอุ่นจะมีอุณหภูมิเป็นกี่องศาเซลเซียสนะครับกำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่า 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับ โอเค ข้อนี้นะครับข้อนี้ เราก็ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเราโจทย์ให้ความร้อนเรามาแต่ให้เป็นวินาทีเขาไม่ได้ให้ปริมาณความร้อนที่ใช้ทั้งหมดทีเดียวนะครับเขาให้เป็นวินาทีก็คือความร้อนเนี่ยเครื่องนะครับมันให้ได้วินาทีละ 1,000 แคลอรี่แต่นะครับแต่ เราใช้นะครับใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยให้ความร้อนอยู่ที่ 20 วินาทีเพราะฉะนั้นความร้อนนะครับความร้อนที่จะใช้ทั้งหมดนะครับจะเท่ากับ คูณกับ 20 นะครับ คูณกับ 20 วินาที ก็จะได้เท่ากับปริมาณความร้อนที่เราใช้ทั้งหมดก็คือ 20,000 นะครับ 20,000 แคล จะเท่ากับ 20,000 แคลนะครับ 20,000 แคล นี่คือปริมาณความร้อนที่เราจะนั่นทั้งหมดนะครับ ต่อมาเราก็มาหาอุณหภูมิสุดท้ายกันว่า พอเราเอาน้ำเนี่ยอุณหภูมิห้องนะครับ 25 องศาเซลเซียสไปทำในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อุณหภูมิสุดท้ายจะเป็นกี่องศา การที่เราเอาไปเพิ่มอุณหภูมินะครับ ในเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย อุณหภูมิสุดท้ายก็ต้องมากกว่าอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย เราต้องเอาอุณหภูมิสุดท้ายตั้งนะครับ แล้วลบด้วยอุณหภูมิเริ่มต้น โดยเราก็จะแทนค่าในสูตรเลยครับ Q เท่ากับ mc delta T Q ก็คือปริมาณความร้อนเราได้แล้วก็คือ 20,000 นะครับ 20,000 แคลอรี่ จะเท่ากับ m m ก็คือมวลก็คือ 2,000 นะครับ 2,000 คูณกับความร้อนจำเพาะนะครับของน้ำก็คือ 1 แล้วก็คูณกับอุณหภูมินะครับสุดท้าย อุณหภูมิสุดท้าย เพราะว่าอุณหภูมิสุดท้ายของน้ำอุ่นเนี่ยมันต้องมากกว่าอุณหภูมิเริ่มต้นที่เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ลบด้วย 25 นะครับ ลบด้วย 25 ซึ่งเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นหรืออุณหภูมิห้องที่เรานำใส่เข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็นำมาทำคูณกันเลย 2,000 นะครับ 2,000 คูณ 1 ก็ได้ 2,000 นะครับ 2,000 คูณ 1 ก็ได้ 2,000 เราต้องการให้ตัวที่เราไม่รู้อะอยู่ฝั่งหนึ่ง ส่วนตัวเลขที่เรารู้แล้วให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการนำนะครับนำ 2,000 คูณตลอดนะครับ คูณตลอด คูณตลอดทั้งสมการก็จะได้เป็นนะครับ มันคูณอยู่เราก็ต้องนำหารตลอดนะครับนำหารตลอด เพื่อให้คูณมันหายไปนำหารตลอด ก็จะได้เป็นนะครับ 20,000 20,000 นะครับ 20,000 หารด้วย 2,000 นะครับ หารด้วย 2,000 เท่ากับ 2,000 นะครับ หารด้วย 2,000 2,000 หารด้วย 2,000 นะครับ คูณกับอุณหภูมิสุดท้ายก็คือที่เรายังไม่รู้นะครับ อุณหภูมิสุดท้าย อุณหภูมิสุดท้ายลบด้วย 25 นะครับ ลบด้วย 25 โอเค 20,000 นะครับ 20,000 หาร 2,000 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 10 นะครับ ได้เท่ากับ 10 10 เท่ากับ 2,000 หาร 2,000 เท่ากับ 1 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นก็คือ 1 คูณกับ T นะครับหรืออุณหภูมิสุดท้ายลบ25ก็ได้เป็นอุณหภูมิสุดท้ายนะครับลบ25โอเคต่อมาเราก็ต้องทำให้ลบ25เนี่ยหายไปโดยการนำนะครับนำ25นะครับ25บวกตลอดทั้งสมการนะครับบวกตลอดทั้งสมการ ก็จะได้เป็นนะครับได้เป็น พอนำ25มาบวกนะครับก็จะเป็น10บวก25นะครับเท่ากับ T นะครับ T ลบ25บวก25ก็จะได้เป็น0เพราะฉะนั้น T หรืออุณหภูมิสุดท้ายเนี่ยนะครับอุณหภูมิสุดท้ายก็จะเท่ากับ10บวก25เป็น35นะครับ35ก็คืออุณหภูมิสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราเอาใส่ไปในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมิสุดท้าย35องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาข้อที่5นะครับนำน้ำมวล300กรัมอุณหภูมิ30องศาเซลเซียสไปวางไว้บนช่องแช่แข็งนะ ถ้าต้องการให้น้ำมีอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสภายในเวลา60วินาทีน้ำนะครับสูญเสียความร้อนเฉลี่ยวินาทีละเท่าใด เราก็มาหาปริมาณความร้อนนะครับที่น้ำเนี่ยจะสูญเสียไปหลังจากเราไปไว้บนช่องแช่แข็งนะครับใน60วินาทีก่อนว่ามันเท่าไหร่และเดี๋ยวเราค่อยไปหา ในหลักวินาทีนะครับก็จะเป็น Q เท่ากับ mc delta T นะครับ Q ก็คือปริมาณความร้อนนะครับที่สูญเสียจะเท่ากับ M ก็คือมวลน้ำในที่นี้มวลจะอยู่ที่300กรัมนะครับความร้อนจำเพาะหรือ C ก็คือ1คูณกับอุณหภูมินะครับที่เปลี่ยนแปลงไปในที่นี้นะครับอุณหภูมิจาก30องศา เราต้องการให้เหลือ0นะครับเราต้องการให้มันเหลือ0องศาก็จะเป็น30นะครับ ลบ0 30ลบ0นะครับหรือก็คือจะเท่ากับ30นั่นเองจะเท่ากับ30นะครับ แล้วก็มาเขียนต่อเลยเป็น ปริมาณความร้อนที่สูญเสียหรือ Q นะครับเท่ากับ300 300คูณ1คูณ30ลบ0ก็คือ30นะครับก็จะเป็นคูณ30ปริมาณความร้อนที่สูญเสียนะครับก็จะเท่ากับ 9,000 นะครับ 9,000 แคลอรี่ อันเนี้ยก็คือปริมาณความร้อนที่สูญเสียใน60วินาทีนะครับก็คือ 9,000 แคลอรี่เราก็ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ถ้า 60 วินาทีถ้า60วินาที เสียความร้อนไปเนี่ย 9,000 นะครับ 9,000 แคล แล้ว 1 วินาทีอ่ะ1วินาทีจะเสียไปเท่าไหร่นะครับ ก็นำ1คูณ 9,000 ก็ได้ 9,000 นะครับหารด้วย60 9,000 หารด้วย60นะครับ เราก็จะได้ ปริมาณนะครับน้ำที่สูญเสียความร้อนนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ 9,000 นะครับ หารด้วย 60 โอเค ก็จะเป็นปริมาณความร้อนนะครับที่สูญเสีย หน่วยนะครับหน่วยก็จะเป็นแคลเหมือนเดิมนะครับหน่วยก็จะเป็นแคลอรี่ นะครับแคลอรี่หน่วยจะเป็นแคลอรี่เหมือนเดิม โอเค พอเราหารแล้วนะครับสุดท้าย เราจะตอบว่า นะครับเราจะตอบว่าเท่ากับนะครับเท่ากับเราจะตอบว่าเท่ากับ150นะครับ150แคลโอเค ต่อมาข้อที่6นะครับข้อที่6วางน้ำนะครับวางน้ำร้อนมวล200กรัมนะครับนะวางน้ำร้อนมวล200กรัม อุณหภูมิ90องศาเซลเซียสไว้จนอุณหภูมิลดลง70องศาเซลเซียสความร้อนที่น้ำสูญเสียไปนะครับสามารถนำไปทำให้เอทานอลมวล400กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้กี่องศาเซลเซียสโดยกำหนดให้ความร้อนเฉพาะของน้ำและเอทานอลนะครับมีค่า1และ 0.59 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับตามลำดับเลยตามลำดับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นอันที่1เลยเราจะต้องหาปริมาณความร้อนก่อนปริมาณความร้อนนะครับที่น้ำสูญเสียว่ามันเท่าไหร่ น้ำเสีย นะครับเสีย Q ไปเท่าไหร่ น้ำเสีย Q ไปเท่าไหร่นะครับโดยปริมาณความร้อนนะครับก็คือ Q นะครับ Q ที่สูญเสียเนี่ยเท่ากับ mc delta T M ก็คือมวลก็คือ200นะครับมวลก็คือ200มวลก็คือ200นะครับ ส่วน C ก็คือความร้อนจำเพาะก็คือ1นะครับ200คูณ1 delta T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจากโจทย์นะครับวางน้ำร้อนไว้จนอุณหภูมิลดลง70องศาเซลเซียสก็แสดงว่าอุณหภูมิลดไป70องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเป็น70เลย นะครับ แล้วเราก็ทำการคูณเข้าไปนะครับก็จะได้ว่าปริมาณความร้อนที่สูญเสียนะครับเท่ากับ200คูณ1คูณ70นะครับเราก็จะได้เท่ากับ 14,000 นะครับ 14,000 14,000 14,000 แคลอรี่นะครับ 14,000 แคลอรี่ โอเค พอเราได้ความร้อนที่สูญเสียไปแล้ว ขั้นที่2นะครับขั้นที่2เราก็จะมาหาว่าไอ้ปริมาณความร้อนเนี้ย มันสามารถเพิ่มอุณหภูมิได้เท่าไหร่ มันสามารถเพิ่มอุณหภูมินะครับ เพิ่มอุณหภูมิให้เอทานอลเนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วเราจะหาได้อย่างไรนะครับเราจะหาได้อย่างไรเราก็ใช้สูตรเลย Q นะครับเท่ากับ mc delta T โดย Q นะครับ Q เนี่ย Q ของน้ำที่สูญเสียเนี่ยเมื่อนำไปเทียบกับเอทานอลนะครับก็คือ 14,000 นะครับ 14,000 14,000 แล้วก็เขียนไปเลย เท่ากับ mc delta T มวลของเอทานอลนะครับ ก็คือ 400 มวลก็คือ 400 นะครับ คูณกับค่าความร้อนจำเพาะนะครับ ก็คือ 0.59 แล้วก็คูณกับเดลต้า T หรืออุณหภูมินะครับ ที่เปลี่ยนไป อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะครับ อุณหภูมิเนี่ยที่เปลี่ยนไปว่ามันสามารถเพิ่มได้กี่องศานะครับโอเคเราก็ให้เป็น T ไว้ เสร็จปุ๊บเราก็เขียนเราก็คิดเลขได้เลยนะครับ 14,000 นะครับ 14,000 เท่ากับ 400 400 นะครับ คูณกับ 0.59 จะได้เท่ากับ 236 นะครับ 236 คูณกับอุณหภูมินะครับที่เปลี่ยนไปอ่ะต่อมาเราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ยที่เราไม่รู้อ่ะมันก็เป็นตัวโดดๆของมัน และให้ตัวเลขมาอยู่ฝั่งเดียวกัน เพื่อที่เราจะรู้ว่าอุณหภูมิอ่ะมันเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ มันเพิ่มไปกี่องศาเซลเซียส การที่เราทำงานได้เราก็ต้องทำให้ 236 ที่คูณอยู่เนี่ยหายไป โดยการนะครับ โดยการนำ236 นะครับ หารตลอดนะครับ เรานำ236 หารตลอดก็จะได้เป็น 10,000 นะครับ 14,000 14,000 นะครับ หารด้วย 236 นะครับ ก็จะเท่ากับ 236 นะครับ 236 หารด้วย 236 นะครับ คูณกับ t 236 หารด้วย 236 ก็จะเท่ากับ 1 นะครับ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวของมันเองนะครับอ่ะแล้วก็มาคิดเลย 10,000 นะครับ 14,000 หารด้วย 236 นะครับ เท่ากับ 59.32 นะครับ 59.32 ก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ 236 หาร 236 เท่ากับ 1 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นก็คือ t เราก็จะได้ว่านะครับคำตอบก็คือ น้ำเนี่ยความร้อนที่น้ำสูญเสียไปนะครับ สามารถทำให้เอทานอลนะครับ มวล 400 กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้ 59.32 องศาเซลเซียสนะครับ